คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรแต้มสองตัวล่างสูตรที่สาม นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ พอเราได้สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามแล้วนำเอาไปเทียบได้เลยนะครับหลายๆสูตรยิ่งมากสูตรยิ่งดี นะครับ นะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน หกสี่ นะครับสถิติ ยี่สิบสองงวดติดยังไม่หลุดนะครับนำเอาไปเทียบกัน นะครับ มาดูวิธีการคำนวณและเก็บสถิติกันนะครับ มาดูกัน สิบหก มิถุนายนครับที่ออก หกเก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง สองตัวล่างหนึ่งเจ็ดนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสน รางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสอง เก้า สอง สิบแปด สิบแปด อ่ะชัดไหมสักครู่นะ สิบแปด ก็คือแปดนำแปดมาบวกนะครับ แปด เก้า แปดบวกสามคงที่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ โอเค เรียบร้อยครับ ต่อมาครับเราก็มาดูในงวดถัดมา สิบหก กรกฎาคม หกสี่ ออก ห้า หนึ่ง เจ็ด สองตัวล่าง สอง เก้า สอง กับ เก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ แต้มสองตัวล่าง ได้แต้มหนึ่งมีไหม แต้มหนึ่ง นี่ครับ แต้มหนึ่ง ต่อมาครับ หนึ่งตุลาคม หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ เรามาดูนะครับ หนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกสามเป็นห้า ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกสามคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกห้าเป็นแปด ได้ห้าหกเก้า ศูนย์หนึ่ง เจ็ดสามแปด นะครับ ต่อมา สิบหก กรกฎาคม หกห้า ครับ ออก ห้าห้าหก เจ็ดสองห้า สองตัวล่างเจ็ดศูนย์ เจ็ดกับศูนย์ได้เจ็ด ได้แต้มเจ็ดนะเมื่อสักครู่มีแต้มเจ็ดไหมมีแต้มเจ็ด สิบหก กรกฎาคม หกสี่ นะครับ คำนวณแต้มสองตัวล่างออกมาได้ สามสี่เจ็ด แปดเก้า สี่ศูนย์ห้า สามสี่เจ็ด แปดเก้า สี่ศูนย์ห้า นะครับ หนึ่ง สิงหาคมครับ เรามาดู หนึ่ง สิงหาคม หนึ่งสิงหาคมออกสองหกหนึ่งสองตัวล่างหกเก้าหกกับเก้าหกกับเก้าบวกกันเป็นสิบห้าได้แต้มห้า หนึ่งสิงหาคมครับเรามาดู หนึ่งสิงหาคมครับคำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดสามแปดห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดสามแปดนะครับเรา หนึ่งธันวาคมหกสี่ ออกสองห้าแปดสองตัวล่างแปดสองแปดกับสองแปดเก้าสิบ แปดเก้าสิบใส่ศูนย์ได้แต้มศูนย์ หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้เจ็ดแปดหนึ่งสองสามเก้าห้าศูนย์ สิบหกธันวาคมนะออก สองสามห้าสองตัวล่างแปดสาม สองสามห้าสองตัวล่างแปดสามนะครับแปดกับสามบวกกันเป็นสิบเอ็ดได้แต้มหนึ่ง สิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้เก้าศูนย์สามสี่ห้าหนึ่งเจ็ดสองเก้าศูนย์สามสี่ห้าหนึ่งเจ็ดสอง เก้าศูนย์สามสี่ห้าหนึ่งเจ็ดสองสามสิบธันวาคมครับออกศูนย์หกหนึ่งสองตัวล่างออกสามหก สามกับหกบวกกันเป็นหกกับสามเป็นเก้าได้แต้มเก้าใช่ไหม สามสิบธันวาคมหกสี่ คำนวณแต้มสองตัวล่างออกมาได้ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดสามแปด ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดสามแปดสิบเจ็ดมกราคมหกห้าออกหนึ่งห้าเก้าสองตัวล่างเก้าสอง เก้ากับสองบวกกันเป็นสิบเอ็ดได้แต้มหนึ่ง สิบเจ็ดมกราคมหกห้าคำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้เก้าศูนย์สามสี่ห้าหนึ่งเจ็ดสองเช่นกัน เก้าศูนย์สามสี่ห้าหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งกุมภาพันธ์นะหนึ่งกุมภาพันธ์ออกสามศูนย์แปดสองตัวล่างสามศูนย์ สามกับศูนย์ได้แต้มสาม นี่ครับแต้มสาม หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้หนึ่งสองห้าหกเจ็ด สามเก้าสี่ นะครับอ่ะเรามาดูสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าออก ห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างห้าเจ็ด นะครับ ห้าเจ็ดเจ็ดกับห้าบวกกันเป็นสิบสองได้แต้มสองใช่ไหมนี่แต้มสอง สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ นะครับคำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้หนึ่งสองห้าหกเจ็ดสามเก้าสี่ หนึ่งสองห้าหกเจ็ดสามเก้าสี่หนึ่งมีนาคมละออกเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด ศูนย์กับเจ็ดได้แต้มเจ็ด หนึ่งมีนาคมหกห้าครับ เก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างศูนย์เจ็ด คำนวณแต้มสองตัวล่างออกมาได้ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดสามแปด ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดสามแปดหนึ่งมีนาคมออกอะไร ออกแปดหกเจ็ดสองตัวล่างศูนย์สาม ศูนย์กับสามได้แต้มสาม สิบหกมีนาคมครับ สามคูณสองเป็นหกหกบวกสามเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองใส่สองได้เก้าศูนย์สาม สี่ห้าหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเมษายนนะครับ ออกเก้าหนึ่งอ่าเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตอนหนึ่งศูนย์หนึ่งกับศูนย์ได้แต้มหนึ่งนี่ครับ หนึ่งเมษายนหกห้าเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวล่างออกหนึ่งศูนย์นะครับ หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งเจ็ดคูณสองเจ็ดสองสิบสี่ก็คือสี่บวกด้วยสามสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปดแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งที่ได้สอง สองบวกหนึ่งที่เป็นสามสามบวกหกเป็นเก้าเก้าบวกหกเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ได้เจ็ดแปดหนึ่งสองสามเก้าห้าศูนย์นะครับสิบหกมีสิบหกเมษายนนะครับ ออกสามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสองตัวล่างห้าแปดนะครับ ห้ากับแปดบวกกันเป็นแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามได้แต้มสามครับ สิบหกเมษายนหกห้าครับสามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสามตัวล่างห้าแปดนะครับเรามาดู หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งคูณได้สองเก้าสองสิบแปดสิบแปดบวกสามสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สองสองบวกสามคงที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหกหกบวกหนึ่งที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามใส่สามสามบวกหกเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ได้หนึ่งสองห้าหกเก้าสามอ่ะหนึ่งสองห้าหกเจ็ดสามเก้าสี่ นะครับสองพฤษภาคมครับเรามาดู สองพฤษภาคมนะครับหกห้า ออกหกห้าแปดหกสี่สองสองตัวล่างออกศูนย์เก้านะครับเราใช้ในส่วนของหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหลักแสนรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสอง ห้าสองสิบ สิบบวกสามคงที่เป็นสิบสามใส่สาม สาม บวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ใส่สี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกหกคงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้า บวกหกคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหกใส่หกได้แต้มสองตัวล่างสามสี่เจ็ดแปดเก้าห้าหนึ่งหก นะครับ สิบหกพฤษภาคมนะครับเรามาดูห้าหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสองสองตัวล่างศูนย์หก ศูนย์กับหกออกมาได้แต้มหกครับ สิบหกพฤษภาคมครับหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสองสองห้าศูนย์หก หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองห้าสองสิบก็คือศูนย์บวกด้วย ศูนย์บวกด้วยสาม ห้าสองสิบ สิบบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสักครู่ครับ เป็นสิบบวกสามเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็น สี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสาม เจ็ดอ่ะเดี๋ยวกันนะ ห้าสองสิบสิบบวกสามสิบสามสิบสามสามบวกหนึ่งเป็นสี่สี่บวกสามเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งที่เป็นแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งที่เป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ห้าบวกหก เป็นสิบเอ็ดเศษหนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก โอเค นะครับ ได้สามสี่เจ็ดนะครับ ตัวเลขเซตเดิม นะครับนำเอานี่เป็นสูตรของแต้มสองตัวล่างสูตรที่สามกดติดตามนะครับเพื่อที่ตัวเลขสถิติยี่สิบสองงวดติดครับเข้าตั้งแต่สิบหกมิถุนายนปีหกสี่ นะครับก็ดูเสร็จแล้วก็นำเอาไปเทียบกันในระหว่างที่ผมลงไว้ทางมาตรฐานคือสามสูตรแต่ถ้ามีเวลาก็จะดูเพิ่มเติมให้นะครับ ก็นำเอาไปเทียบอยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ